ค่ะ ก่อนอย่าเพิ่งกลับนะคะ เดี๋ยวเราจะขอถ่ายรูปหมู่ร่วมกันนะคะ เพราะว่าเขามีเวลาจำกัดให้เราถึง8:30นะคะ ถึงเวลาแล้วเขาให้เราออกจริงๆค่ะ ใช่ค่ะเขาให้เราออกจริงค่ะ
คุณจิตตา ยืนตรงกลาง มองกล้องมองกล้อง คุณป้าหากล้องอยู่นี่นะคะกล้องนะหนึ่งสองสาม
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะคะ เมื่อวานก็มารำให้เราดูกันครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้มากันอีกรอบเรียนเชิญท่านกงสุลใหญ่ค่ะท่านรองกงสุลใหญ่คะเรียนเชิญด้านหน้าบ้างนะคะ ช่วยมาถ่ายรูปร่วมกันบ้างอะไรบ้างนะคะ เชิญด้านหน้าเลยค่ะ
พี่
เอากล้องนี้ก่อนกันค่ะค่ะ ค่ะขออีกรูปค่ะเรียนเชิญท่านรองกงสุลใหญ่เลยค่ะ
กล้องนี้นะคะมองกล้องนะคะหนึ่งสองสาม
ชมรมรักสุนทราภรณ์พร้อมไหมคะ ไมโครโฟนอยู่นี่ค่ะ ค่ะเชิญน้องๆเข้าด้านในเลยค่ะ
ท่านโฆษกว่ายังไงนะคะไม่ค่ะ
ให้ทำอะไรเนี่ย